พอดีวันนี้เป็นวัน
ยาพระราชทาน 500 ชุดแก่ประชาชน
เรียกวัน
ปัญหาสุขภาพที่พบส่วนใหญ่ได้แก่ระบบจักษุ
อะไรนะวัน
ระบบกล้ามเนื้อกระดูกและข้อระบบประสาท
โลกาวินาศหรือวัน
ระบบทางเดินหายใจและระบบหัวใจและหลอดเลือด
อัปมงคลเขาเรียกวันอัปมงคล
มีผู้ป่วยส่งต่อ 46 ราย
ผมดูแล้วไม่ดีก็เลยไม่เอาเขา
พร้อมทั้งไปเยี่ยมบ้านผู้สูงอายุผู้ป่วยติดเตียง 3 รายตามที่
เข้าบ้าน ไปไหนอะลูก
และสำนึกในพระกรุณาธิคุณเป็นล้นพ้น
สวัสดีหลวงพ่อ
สำนักพระราชวังขอเชิญชวนประชาชนร่วมลงนามถวายพระพรชัยมงคลพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษาวันที่ 28 กรกฎาคม 2568 ทางระบบออนไลน์ที่เว็บไซต์ผู้จัดการมรดก
รออยู่นานแล้วคิดถึงนก ขอบคุณมากนะ
www.royaloffice.th ระหว่างวันที่ 25ถึง 31 กรกฎาคม 2568 นอกจากนี้สำนักพระราชวังขอเชิญชวนประชาชนร่วมเจริญอริยมรรคสัมมา
ก็ประมาณนี้แหละครับประมาณนี้เลยนะ เดี๋ยววันศุกร์ก็จะพาเขาไปกายภาพนะครับ กายภาพ แล้วก็จะฝากไว้ที่โรงพยาบาลแป๊บหนึ่ง
ในพระรัตนตรัย
นะวันศุกร์
อันเป็นสรณะที่พึ่งที่
พ่อก็ต้องไปดูเรื่องยอดเงินบริจาคนะที่ธนาคาร
อันเป็นหลักธรรมที่พระพุทธองค์ได้ตรัสไว้โดยชอบเพื่อถวาย
เสร็จแล้วก็จะไปทานข้าว
แด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษาวันที่
นะเลี้ยง พวกที่วิ่งกันนะ
28 กรกฎาคม
ดูนอนลงไปละเดี๋ยว
2568 ผ่านแอปพลิเคชันสมาธิสมีบุญระหว่างวันที่ 25 ถึง 31 กรกฎาคม 2568 ทั้งนี้สามารถดาวน์โหลดแอปพลิเคชันได้ทั้ง
นอนก็นอนกันไม่เป็นไร
Play Store และ App Store
โอ้ นอนก็นอนกันลูก
จบข่าวในพระราชสำนักประจำวันนี้นะครับผมธีรวัฒน์ พุ่มทองสวัสดีครับ
ยาแคปซูลขมิ้นชันอ้วยอันจากอ้วยอันโอสถมีจำหน่ายตามร้านขายยาและร้านสะดวกซื้อทั่วไป
พรุ่งนี้นะครับพรุ่งนี้นะครับ
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับต้อนรับเข้าสู่ลุยชนข่าวช่วงสองกับผมพุทธพิวัน
พรุ่งนี้นะครับ
ดิฉันชนิดการคุณนานิธิค่ะ
เราเริ่มต้นกัน
แม่ทั้งหลายพรุ่งนี้เตรียมตัวนะครับก็ประมาณนี้นะครับประมาณ
หลังจากที่เมื่อตอนทุ่มหนึ่งเนี่ยปรากฏว่ามีชาวบ้านบันทึกเสียงเอาไว้
2 ทุ่มประมาณนี้นะครับ
แล้วก็ยืนยันว่าตรงจุดนี้เหมือนกับเป็นเสียงปืน
เดี๋ยวพรุ่งนี้2 ทุ่ม
ให้คุณผู้ชมดูอีกรอบหนึ่งก็ได้นะฮะนี่อาจจะลองฟังเสียงนิดนึง
ก็ใช่ น้องเป็นนาย จับให้ย่า
ล่าสุดเนี่ยเห็นบอกว่าเรามีการตรวจสอบไปยัง
ขอโทษทำไมตื่น
โฆษกกองทัพบกเห็นบอกว่ายังไม่ได้รับรายงานเข้ามาตรงจุดนี้เพราะฉะนั้นเสียงตรงนี้เดี๋ยวเอาเป็นว่า
ขอโทษนะตูดหมา หนูไม่ใช่
เราคงต้องรอตรวจสอบว่าเกิดอะไรขึ้นที่ภูมะเขือเนี่ยนะ
หมาเนาะหนูไม่ใช่หมาหนูเป็น สุดยอดของสุนัข
และนี่ก็คือเป็นเสียงที่ลองฟังอีกรอบหนึ่งก็ได้เนี่ยฮะ
หนูเป็นเทวดาตัวน้อย
คือชาวบ้านกับนาริศเนี่ยนักข่าวเราอยู่ในพื้นที่พอดีเลย
น้องเปลี่ยนได้ลูกพับ
เมื่อคืนนี้ก็เลยต้องจับตาเพราะเราประนามเขาไปแล้ววันนี้
เป็นคนเขียนเนี่ย
ว่าเขาละเมิดข้อตกลงก็คือ4จุดซึ่งได้เล่าไปแล้วคงไม่ต้องทวนหนึ่งในนั้นคือภูมะเขือด้วย
ค่ะ
แล้วก็มาคืนนี้มันมีคือยังไงฟังก็เหมือนกับปืนเพราะชาวบ้านบอกมันเหมือนกับเป็นเสียงปืนเลย นี่ฮะ มันคงไม่มีใครมาจุดประทัดเล่นๆในสถานการณ์ขนาดนี้หรอกเนี่ยนะฮะ แต่เขาเข้าใจว่าตอนนี้ส่วนกลางก็คือทางกองทัพคงต้องลองฟังจากในพื้นที่
รักเมื่อเธออยู่ไกล
ว่ามันเกิดอะไรขึ้นเนี่ยนะฮะมันจะเป็นช็อตสั้นๆแล้วก็ขณะเดียวกันเนี่ยเอาจริงคือเมื่อคืนเนี่ยที่เขาบอกว่ากัมพูชาละเมิดข้อตกลงของเราเนี่ยก็คือเรื่องการหยุดยิงแต่ปรากฏว่าเขายังยิงอยู่เดี๋ยวสถานการณ์ทุ่มหนึ่งเรากำลังติดตามกันอยู่นะฮะกลับมาตรงนี้ทันทีที่ทางเพจกองทัพภาคที่2 ชี้แจงหรือแม้แต่รัฐบาลชี้แจงคือคุณจิรายุเองตอนนี้ก็เห็นบอกว่ายังไม่ได้รับแจ้งตรงนี้เหมือนกันค่ะ
หวานหวานละไมนี่นะใจของเธอ อายอะไรลูก อายอะไร อายอะไร ณตอนนี้นะครับบางคนหลายผมถามผมว่า
เช่นเดียวกันนะฮะ มันเป็นเรื่อง ไม่ขึ้นเลยแล้วตอนนี้บอกตอนนี้เสียงมันสงบแล้วเสียงสงบแล้วแต่เมื่อคืนเนี่ยมันเป็นหลักฐานจากชิ้นหนึ่งที่บอกว่าเขมรละเมิดข้อตกลงตอน 21:49 คือช่วงนี้
มีอยากให้เราอยากให้ฟังนิดนึงนะครับว่าทำไม ผมไม่ไป แถวตะเข็บชายแดน นะครับไปช่วยเหลือจริงๆแล้ว พวกเราเนี่ยควรจะ
มี รถพยาบาลจะ
เรียกว่า
พื้นที่ละเพราะเมื่อคืนนี้
เฮ้ย
เขายังไม่ได้ระบุว่ามีคนเจ็บกี่คนถูกไหมฮะแต่ภาพนี้คือหลักฐานเมื่อวาน
ให้กำลังใจนะฮะทหารหาเนี่ยอยู่แนวหลังแล้วก็
รถพยาบาล
พี่น้องประชาชนนะครับที่อพยพมาอยู่
ว่าชาวบ้านก็เห็น
ในเมืองนะครับ ทางเจ้าหน้าที่มูลที่ร่วมกตัญญูเนี่ยได้ส่งเจ้าหน้าที่นะครับประมาณ เกือบ30 นายนะฮะไปตั้งโรงครัวไปทำอาหารมอบให้กับชาวบ้านและ ผู้ที่ขอร้องนะครับขอร้องมาเรื่องอาหารนะครับเราก็ไปตามที่ทุกที่จะมีจังหวัดสุรินทร์ แล้วก็มีศรีสะเกษนะครับสุรินทร์กับศรีสะเกษเนี่ยเราจะอยู่กันเยอะ นะครับแล้วก็ถ้าต้องการอะไรทาง เจ้าหน้าที่ของมูลที่ร่วมกตัญญูก็จะสั่งมายัง ศูนย์พระนครนะครับที่บางพลีนะครับศูนย์พระนครก็จะรู้ว่าทางนั้นต้องการอะไรก็จะรีบส่งไปให้นะครับเราจะทำงานอย่างนี้ผมเนี่ยจะอยู่ในขึงหนึ่งสแตนบายเรื่อง ภาวะเกี่ยวกับน้ำท่วมนะครับต้องออกไปโดยเร็วฉับพลันเราต้องมีโรงครัวที่อยู่กับเราเพราะนั้นเราไปไหนปุ๊บเนี่ยเพราะฉะนั้นจะมีหลายส่วนนะครับอันนี้คือหลายส่วนนะครับจะมีทั้งส่วนที่มูลที่กตัญญูเขาจัดเองแล้วก็ส่วนที่ผมก็ต้องจัดเองเหมือนกันนะครับก็เป็นส่วนหนึ่งของมูลที่กตัญญูผมเป็นผู้จัดการฝ่ายกิจกรรมพิเศษเพราะฉะนั้นต้องคอยจัดนู่นจัดนี่ตลอดนะครับเพราะว่าเราก็ไม่ได้อยู่กระจุกกันอยู่ที่ใดที่หนึ่งแล้วโอ้อะไรไปไม่มีนะเราก็จะจัดก็คือกระจายกันออกไปในตามจุดต่างๆที่ขอร้องมานะครับตอนนี้ก็ยังมีหลายจุดนะครับที่ยัง ขอความช่วยเหลือมานะเราก็ส่งในสิ่งที่เราช่วยเหลือไปถ้าต้องการที่จะมีมากกลายเป็นสงครามจริงๆแล้วเราก็ รับรองครับเราก็เต็มที่กับตรงนี้จริงๆแล้วเราก็ไม่อยากให้มันเกิดขึ้นหรอกนะ มันก็จะมีความสูญเสีย นะครับมันไม่มีใครได้เลยนะทั้งสองประเทศก็มีแต่ความสูญเสีย โอ้ แต่เราก็ถ้ามันหลีกเลี่ยงไม่ได้นะครับ ก็ต้องยอมแลกนะครับ มีคนถามไม่ไปเหรอบอกโอ้ก็ standby รออยู่ใน กรุงเทพนะครับเพื่อภาวะวิกฤตเกี่ยวกับน้ำท่วม ผมก็จะรีบ เดินทาง นะครับ แล้วก็เป็นกำลังใจให้นะครับทหารทุกท่านนะครับ ที่อยู่ที่ชายแดนแล้วก็ผู้ที่เสียสละชีวิตนะครับเพื่อผืนแผ่นดินไทยนะครับ สละชีพเพื่อชาตินะครับ ก็ไม่มีอะไรที่ จะพูดเลยนะครับมันมีแต่ เราก็เห็นใจนะครับครอบครัวของทหารที่เสียไปตอนนี้ได้ข่าวว่า15รายนะครับ15นาย ประชาชน15นายนะครับ ที่ต้องสูญเสียกับวิกฤต เกี่ยวกับการพิพาท ข้อตกลงแล้วก็เกี่ยวกับเรื่อง อธิปไตยดินแดนอะไรมากมายนะ ผมเองเอกพันธ์เองก็ไม่ได้นิ่งเฉยนะครับก็ทางนู้นต้องการอะไรนะครับเราก็จัดส่งไป นะรับรองว่าไม่มีบิดพลิ้วไม่มีข้อแม้ขออะไรมาเราก็จัดให้หมด นะครับว่าจะเป็นถุงเท้ากางเกงในบุหรี่นะครับแล้วก็เนี่ยเพิ่งจัดส่งไปหลายหลายที่นะครับ แต่บางทีเราก็ไม่ได้แจ้งไม่ได้บอกนะครับเพราะฉะนั้น เรื่องน้ำท่วมเหมือนกันนะครับเราก็เข้าพื้นที่อะไรต่างๆนะครับ จริงๆแล้วผมเนี่ยไม่ได้รับของบริจาคอะไรทั้งนั้นนะครับแม้แต่ที่ผ่านมาเรื่องโทษส้มที่เราก็มูลที่ร่วมกตัญญูเพราะฉะนั้นถ้าใครอยากจะทำบุญกับผมร่วมอะไรกับผมเนี่ยก็ไปที่มูลที่ร่วมกตัญญูได้เลยนะครับ นะฮะคือมูลที่ร่วมกตัญญูนี้จะครอบคลุมทั้งหมดนะครับทั้งหมดนะมันจะเป็นที่ผ่านมาสตงนะครับมูลที่ร่วมกตัญญูเนี่ยอยู่มาเป็นเดือนกว่านะครับทำอาหารทำครัวทุกวันนะครับจ่ายวันเป็นหมื่นสองหมื่นกล่องนะครับแล้วก็เนี่ยเราอยู่ชายแดนมานี่ก็ประมาณ น่าจะสักเกือบ2 อาทิตย์แล้วนะครับนี่ก็ ทุกวันนะครับแล้วก็ต้องซื้อวัตถุดิบต่างๆนะฮะ เราไปต้องมีวัตถุดิบไปทั้งหมูทั้งไก่ทั้ง เป็ดห่านอะไรก็แล้วแต่นะฮะ เพราะฉะนั้นถ้าจะบริจาคอะไรแล้วแต่นะไปที่มูลที่ร่วมกตัญญูทุกสาขาได้หมดนะครับว่าจะเป็นบางพลีที่วัดหัวลำโพงนะฮะตรง สามย่านนะฮะตรงนั้นนะก็ไปได้เลยหรือจะเป็นที่ห้วยน้ำไทย นะครับก็บริจาคที่มูลที่ร่วมกตัญญูได้เลย นะครับ คือนั่นรวมทั้งหมดเลยฮะบางทีผมไปไหนเนี่ยผมก็ต้องเบิกส่วนกลาง นะครับค่าใช้จ่ายค่าน้ำมันค่านู่นค่านี่นะครับร่วมกตัญญูก็เป็นคนจัดการให้หมดเลยจะไปไหนเธอ สงสัยที่ปวดอึป่ะเนี่ย เดี๋ยวดูนะถ้าไปหน้าประตูเนี่ยก็ต้อง ถ้าเขาไปตุกกุยตุกกุยตุกกุยประตูก็แสดงเขาปวดอึ ผมดูปฏิกิริยาเขาก่อน นะครับฝากไว้ด้วยนะครับถ้าใครอยากจะทำบุญนะครับอะไรก็แล้วแต่มูลที่ลูกกตัญญูนะครับ รับรองว่า เป็นอะไรที่ได้บุญใหญ่จริงๆนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่อง โลงศพเรื่อง ศพไม่มีญาติหรืออะไรกันแล้วแต่นะครับจะเป็นโรงทานอะไรก็แล้วแต่นะโลกกตัญญูครับ ผมต้องบางทีส่วนกลางต้องไปเบิกส่วนกลาง ค่าน้ำมันบ้างบางทีก็ต้อง แจกเบี้ยเลี้ยงพนักงานหรือมอบให้กับพี่น้องประชาชนนะ แต่ส่วนมากแล้วก็ทำบุญร่วมกตัญญูของผมเนี่ยถ้าเป็นส่วนตัวเนี่ยผมก็จะบอกว่านี่เป็นส่วนตัวของผมนะอันนี้ไม่ใช่นะนี่เป็นของมูลที่กตัญญูบางครั้งเนี่ยการจะเบิกกับร่วมกตัญญูบางทีต้องทำเรื่องแล้วก็มีเจ้าหน้าที่มีคณะกรรมการนะฮะในการอนุมัตินะครับบางทีผมไปด่วนเนี่ยผมก็ต้องเอาเงินส่วนตัวผมออกมาแต่บางครั้งก็มาเบิกแต่บางทีก็ไม่เบิกก็โอเคไม่เป็นไรก็เหมือนกับทำบุญนะครับเพราะฉะนั้นจะทำบุญกับผมก็เข้ามูลที่ร่วมกตัญญูได้เลยนะครับเขาไปไหนละเดี๋ยวผมแป๊บ อ๋อมาแอบนอนตอนนี้แสดงว่าตอนนี้ร้อนนี่ ดูไอ้แสบนี่ไอ้แสบนี่มานอนแอบอยู่ตรงนี้ดู นี่ไม่ธรรมดานะ ไม่ต้องเลยหนีพ่อมาทำไมหนีพ่อมาทำไมลูก รำคาญพ่อเหรอ ไอ้ตุ่นรำคาญพ่อเหรอลูก พ่อพูดมากเหรอลูกหนีมานอนตรงนี้เลย โอ้ คนดี อะไร หยอตรงนี้มันเย็นนะ เย็นมากเลยตรงเนี้ย เนี่ยพื้นเนี่ยเย็นใช่ไหมลูกหนูชอบเย็นๆใช่ไหมลูก แล้วก็เกาฮะ ชื่อดึกชื่อดึกชื่อดึก อ่านคอมเมนต์นะ อิจฉาพ่อ น้องนอนยิ้มเป็นหวัดแล้ว คัดจมูก พ่อเป็นหวัด ไม่กินไม่เป็นนะ สงสัย น่าจะอากาศมันเกี่ยวกับแอร์บ้าง มันคิดไม่เป็น เพื่อส่งของขวัญ ผมรัก น้องจามใส่พ่ออ๋อเมื่อคืนนะแต่เมื่อคืนนะ แต่กลับไปก็ไม่เป็นอะไรนะไม่ได้เป็นไร มาเจอเขาอีกทีเป็นหวัดอย่างเงี้ยนอนยิ้มเหรอลูก นอนยิ้มเหรอลูก ลูกชาย นอนยิ้ม นอนนิ่งเนี่ยนิ่งเนี่ย ไม่ไหวจริง ดวงใจ เจ้าชู ลืมพี่ เปลี่ยนนายรักพ่อมาก หนาเขาจะรักเหรอเนี่ยคนนี้รักเหรอลูกรักมากเลยเหรอ ใครรักใครลูก พ่อรักหนูหรือหนูรักพ่อ ฮะ พ่อรักหนูนะ พรุ่งนี้หนูต้อง ให้พ่อเยอะๆนะพวกเนี้ยรู้ไหม นะ แล้วหนูจะสุดยอดมากรู้ไหม พรุ่งนี้อย่าพลาดนะลูกนะ เอาให้แม่ๆเขาจะได้ มีเงินมาทำบุญกับหนูเยอะๆรู้ป่ะ แล้วให้ น้องๆพี่ๆของหนูจะได้มีอาหาร ทานกันเยอะๆ รอครับโอเคครับ รอนะประมาณสัก2 ทุ่มนะ โอ้โหยังไม่ถึงล้านดวงใจเลย ขอ เอา2 ล้านดวงใจได้ไหม เอาหน้าให้เป็นนายเนี่ยอ่ะแม่2 ล้านดวงใจ โถ20 ล้านดวงใจยังทำมาแล้วเลย นะไม่ถึงชั่วโมง อันนี้ก็ไม่ถึงครึ่งชั่วโมง2 ล้านดวงใจ หรือว่าไม่มีใครอยู่ละ ผมผอมนะพอผอมปุ๊บเสื้อตัวนี้คือใส่พอดีนะครับ พอผอมปุ๊บเมื่อเสื้อมันเนื้อผ้ามันเยอะแต่ตัวไม่อยู่ มันก็เลยทำให้เสื้อตัวใหญ่ ใช่ไหมลูกฟังพ่ออยู่ป่ะเนี่ย นอนฟังพ่ออยู่ใช่ไหม น่ารักที่สุด น่ารักที่สุด นอนฟังนอนฟัง แต่สังเกตนะเขาอ้วนขึ้นนะผมว่าเนี่ยเขาอ้วนขึ้น อ้วนขึ้นอ้วนขึ้น เห็นเขาเดินได้ผมก็มีความสุขละ มันถึงจังหวะเวลาที่เราต้องแบบรักษานะ แต่คงไม่ได้วิ่งมี โปรแกรมวิ่งไปไหนอีกแล้วถึงมีก็ไม่ให้เขาวิ่งหรอก ให้เขาเดินปกติเป็นธรรมดา กลัวเขากลับมาเป็นเหมือนเดิมอีกแล้วมัน ไม่คุ้ม นะลูกนะ นะลูกนะ เดี๋ยวงวดนี้ถูกนะผมจะไปซื้ออาหารสุนัข ไว้ประมาณสัก 500-600 กระสอบเลย แล้วไปไว้ที่ นิมิตใหม่นะ ไว้ตรงเนี้ยตรงใต้ถุนบ้านตรงนั้นน่ะ แล้วใครอยากจะได้อยากมีสุนัขจรจัดก็ขับรถมาเอาได้เลยนะ 30-40 กระสอบก็ค่อยๆทยอยเอาไปได้เลย นะเราจะได้มีอาหารสุนัขตุนไว้เดี๋ยวแพงไงผมกลัวแพง ยิ่งอนาคตข้างหน้าแพงขึ้นแพงขึ้นเนาะ เนี่ยก็ของเขานี่แหละเขาจะได้ทำบุญให้เขา เขาจะได้แข็งแรงไปเรื่อยๆใช่ไหมลูกอ๋อดีเหรอลูก ถูกใจใช่ไหมลูกตบมือโอ้ย พูดเสร็จถูกใจถูกใจ เป็นบุญของเขาอะลูกเนาะเป็นบุญของหนูนี่แหละ อ๋อหนูต้องให้แม่แม่ก็ถูกเยอะๆนะ เขาจะได้มาทำบุญแล้วก็ซื้ออาหารให้เพื่อนๆหนูไง ให้พี่ให้น้องหนูเยอะๆทั้งข้าวปลายทั้งอาหารสุนัขเนาะ ให้น้องเปลี่ยนนางด้วยเนาะซื้ออาหารแมวด้วย หนูจะได้เป็นต้นเขาเรียกว่าสะพานบุญเยอะๆเนาะที่รักของพ่อ จ้ะ โอ้ คนดีของพ่อ ขอบคุณหลายๆท่านนะครับที่ซื้อของมาให้ น้องเปลี่ยนนายนะครับ ตอนนี้ของก็เต็มเลยนะค่อยๆทยอยใช้กันไปเนาะทั้งเบาะทั้งของเล่นทั้ง ขนมทุกอย่างเลยน้อง สบายที่สุดเลย ตูด พอเขาเริ่มหายเนี่ยไอ้เรื่องผ่าตัดทำหมันเนี่ย เขาก็จะ ค่อนข้างที่จะดูเหมือนกับไม่ค่อยนั้นเท่าไหร่ คือไม่ค่อยบาดเจ็บในเรื่องฉี่เรื่องนี้มากเท่าไหร่ แต่เรื่องอารมณ์เนี่ยผมว่าถ้าเกิดอย่างนี้ไม่มีปัญหาหรอก แต่ไปที่ร้อนๆหรืออะไรนี่เขาจะหงุดหงิดง่าย โอ้ย ในโลกแห่งความเป็นจริง หลับตา หลับตา เนี่ยลืมทำไมหลับตา เท่าไหร่ละโอ้ย1.3 ล้านแล้ว โอ้โหบอกแล้วไง แป๊บเดียวแม่นี่ ตอนนี้1.3 ล้านนะอีก700,000นี่ วันที่28อ่านไม่ทัน10ไปไหนอ๋อจริงๆแล้ววันที่10เนี่ยเรามีโปรแกรมว่าจะไปที่TOT นะครับจะมีงานคอนเสิร์ต ของคุณ พี่ต่อยนะครับ พี่ต่อย เมื่อก่อนเป็นวง Pink Panther นะครับ พี่ต่อยวิรัตอะไรนะบุญยันนะ ก็ เขาบอกว่าจะเอาให้จะ ไปตั้งโต๊ะไปขายเสื้อไปทำอะไรเผื่อ ใครก็อยาก ซื้อเสื้อน้องเปลี่ยนนายนะวันที่10แต่ผมก็เลยเห็นว่าไม่เอาดีกว่าเพราะว่าหนึ่ง การที่เขาไปทำบุญนะครับช่วยเหลือ วัดพระบาทน้ำพุนะครับแล้วก็ทำบุญในการมีคอนเสิร์ตกันเนี่ยเราจะเอา เสื้อไปขายเอานู่นนี่ผมว่าไม่เห็นด้วยก็เลยไม่ไปนะวันที่10เดี๋ยวถ้าใคร อยากจะเจอน้องก็เดี๋ยวก็ได้วันที่12นะฮะ อย่างวันแม่นะฮะก็อาจจะเป็นที่เดิมที่เก่า นะที่รักของพ่อ นะครับวันที่10ผมไม่ได้ไปที่ TOT แล้วนะครับ ที่ก็มีคอนเสิร์ตของ พี่ต่อย คือช่วงนี้เรื่องเสื้อ ก็ ใครอยากได้ก็ซื้อนะเป็น pre-order ไปนะครับเพราะว่า เราบางทีออกไปแล้วเนี่ย บางทีได้ก็บางทีก็100 กว่าตัว นะครับบางทีก็ บางคนก็อยากจะได้ สีดำแต่บางทีสีดำไม่มี ก็มาแบบผิดหวัง แล้วก็ต้องซื้อสีเทากลับไปโดยเฉพาะสีเทาก็มีแล้วอะไรประมาณอย่างนี้มันก็เลยรู้สึกว่ามันก็ ไม่อยากให้เขาต้องผิดหวังเอาเป็นว่าไปสั่งได้เลยนะสีดำสีเทาสั่งได้เลยเดี๋ยวรอรุ่นใหม่นะรุ่นใหม่อีกประมาณ สักพักหนึ่งอะฮะ เพราะนี้กำลังทำตุ๊กตา น้องเปลี่ยนนายอยู่ ตอนนี้เรื่องขนนะมาตอนแรกเนี่ยเรื่องขนเนี่ยมันยังไม่ผ่าน พอเห็นแล้วมันขนไม่ค่อยสวยนะครับพอน้องเปลี่ยนนายเนี่ยขนจะสวยมากนะครับขนก็จะเงา ดำแผลบ นะครับเงาดำแผลบเลย แล้วตรงเนี้ยตรงหนวดเขาเนี่ยจะเยอะๆ เฮ้ย โอ้ย โอ้ย สงสัยหวัดจะรับประทานจริงนะ เพราะเมื่อกี้คนถามมาวันที่10ไปไหนอ๋อจริงๆแล้วก็ไม่ได้ไปเลยนะครับ เจ้าพ่อเป็นนายพรุ่งนี้ครับเดี๋ยวพรุ่งนี้นะฮะเจ้าพ่อจะให้ครับพรุ่งนี้ นะครับแล้ววัน พรุ่งนี้พร้อมกันประมาณสัก 2 ทุ่มนะครับ อ๋อ หาย ปากแดดโอ้โหเนี่ยหน้าผมดำมากเลยนะอันนี้ยังใช้แอปแล้วเนี่ย จริงๆแล้วผมลุยน้ำท่วมลุยนู่นลุยนี่นะ ก็จะมีเรียกว่าครีมกันแดดแล้วก็มี รองพื้นนะครับจะใช้รองครีมกันแดดก่อนแล้วรองพื้น ซ้ำอีกทีหนึ่งเพราะว่าถ้าไม่ใช้รองพื้นเนี่ยเพราะแดดพอครีมกันแดดเราโดนเหงื่อโดนอะไรหมดเนี่ย นะครับ มันก็เป็นหน้าสดๆเลยอย่างวันที่28นะครับที่นิมิตใหม่อ่ะอันนั้นไม่มีรองพื้นไม่อะไรคือ รีบออกมากูไม่ทัน ทาครีมกันแดดอย่างเดียว โอ้โหกลับมาล้างหน้าหน้าหมองดำเลย ดำเลยบอกเราไป ช่วยน้ำท่วมตากแดดตากลมตากฝนด้วยก็ไม่ดำเลย วันนั้นวันเดียว28หน้าดำเลย